จากผลสำรวจของ SCB Economic Intelligence Center หรือ อี ไอ ซี พบว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการไม่สามารถหาแรงงานที่ตรงตามความต้องการได้ภายใน สาม เดือน และเนื่องจากกลุ่มธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานสายอาชีพ ก็จะหาแรงงานที่ตรงกับความต้องการยาก ซึ่งทุก หนึ่งร้อย ตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครจะมีแรงงานที่เหมาะสมเพียง เจ็ดสิบเจ็ด คนเท่านั้น จึงเป็นอุปสรรคต่อการขยายกิจการ สาเหตุของการขาดแคลนแรงงานในไทยเกิดจาก สาม ปัจจัยหลักคือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรไปสู่สังคมสูงอายุทำให้จำนวนแรงงานไทยลดลง สอง การลงทุนในระดับต่ำของภาคอุตสาหกรรม ประกอบกับการเน้นนโยบายสนับสนุนภาคเกษตรที่เกินควร ทำให้ผู้ประกอบการไม่มีแรงจูงใจลงทุนเครื่องจักรเพื่อทดแทนแรงงาน อันเป็นปัจจัยส่งเสริมให้แรงงานไหลกลับเข้าไปในภาคเกษตร สาม แรงงานที่ขาดทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของธุรกิจ ทั้งนี้การขาดแคลนแรงงานนี้สะท้อนการสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก ส่งผลให้ศักยภาพในการเติบโตของประเทศลดลงอย่างชัดเจนในช่วง ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา ซึ่งภาคธุรกิจเองก็ควรมีการวางกลยุทธ์รับมือแต่เนิ่นๆ ก่อนที่ปัญหาจะทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยมี สาม กลยุทธ์ในการจัดการภาวะการขาดแคลนแรงงานไทยคือ หนึ่ง ปรับปรุงวิธีการสรรหาบุคลากร สอง เพิ่มผลิตภาพแรงงาน อาทิ การเพิ่มการลงทุนในเครื่องจักรและเทคโนโลยี สาม เพิ่มอัตราการรักษาบุคลากร ซึ่งหากมี สาม กลยุทธ์นี้ผู้ประกอบการจะมีแรงงานที่ยั่งยืน และสามารถพ้นปัญหาการขาดแคลนแรงงานได้